เรามาเดินเล่นกันดีกว่า เรามาเดินเล่นกัน เกโตะเซเซ KentoTakeda KentoSensei คือผมหิวมากเลย กับ ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อเขาได้ไหม ผม ต้องไปซื้อ ต้องซื้อได้สิเขาเป็นโละ เขาจะขายผมไหม สวัสดีครับ กะเพรา
อันนี้นะฮะ เอาไข่ดาวได้ไหม
เอาครับ
ธรรมดาเนาะ
พิเศษครับ
เอาพิเศษเลยนะ
ครับกับ
ไข่ดาว
โสโคปรกมากเลยเปียก เป็นอย่างนี้ครับ
ใส่กระเทียม
น่ากินนะ ผมว่าเขาทำน่ากิน พิเศษ เขาทำน่ากิน ห่อใหญ่เลย ผมว่าน่าจะ เท่าไหร่ไม่รู้อะ เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เท่าไหร่ครับ
48 บาทครับ
48
ขอบคุณครับ ช้อนน้ำปลาด้านหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เขามีช้อนครับ ผม เขาขายโอเคนะ48อร่อยดี จอดเลยกะเพราห่อ25 บาทอย่าลืมมากินนะคะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่กินนะ ผมสบายสบายวันนี้ผมไม่มีงานแล้วครับ ผมก็เดินสบายสบายของผม ไม่มีอะไรครับ แค่ตื่นตระหนกนิดหน่อย ตื่นตระหนกตื่นตระหนกแปลว่าอะไร ตื่นตระหนกก็เหมือนตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะแต่เราบอกว่าตื่นตระหนก โอซัง โอซัง วันนี้จัง โคเยอะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่กินข้างนอกนะครับกินตรงนี้ไม่ได้โคเยอะ เยอะแยะผมไป โอซัง กูรูเขาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็ปิดร้านแล้วเรามาไม่ทันเรางานเยอะ ครับ เทคสอง นี่สอง มา ผมจะมากินกะเพรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู ก็เป็นความสุขส่วนตัวของคนที่มาอยู่ที่ประเทศไทยก็มารีวิวอาหารง่ายๆสบายๆเราอยู่ข้างนอก ที่จริงน่าจะไปรีวิวในห้องเนาะ แต่ว่า ห้องมาลกก็เลยมารีวิวข้างนอกครับ กะเพราร้อนมากเลยครับ กะเพราภาษาญี่ปุ่นคือซุยโตะมาซุยโตะบาชิโร ซุยโตะบาชิโร กะเพราซุยโตะบาชิโร ถ้าไก่ดาวก็ เมตามายา กะเพราซุยโตะมาชิโร ไก่ดาวเมตายามะ ไก่ดาวเมตายามะ ดูน่ากินไหมครับกะเพราห่อ25 บาท แต่ผมได้มาใน48 บาทเขาให้ผมพิเศษเลยครับ ผมไม่เคยกินร้านนี้เลย ผมหาช้อนก่อน ผมมีช้อนแล้วดูนี่สิครับ ลองมาดู นี่ น่ากินไหม น่ากินไหมครับ เกนโตะเป็นคนกินเยอะครับและเกนโตะก็ออกกำลังกาย ด้วยการวิ่งครับเกนโตะก็วันนี้วิ่งเยอะมากเลยครับ เกนโตะจะมากินกาเปา ไม่ค่อยเผ็ดครับเกนโตะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ อาหารไทยมีแต่เผ็ด เกนโตะ ชอบกินอะไรร้อนๆเกนโตะชอบใส่พริก ผมก็เริ่มหัดกินพริกได้เยอะขึ้นนะตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองไทย อร่อยดีครับ ข้าวที่ไทยจะแข็งๆไม่เหมือนข้าวที่ญี่ปุ่น ซุยโตะมาชิโร่ แปลว่ากะเพราครับกะเพราที่ญี่ปุ่นไม่มีใบกะเพราแต่เป็นใบอย่างอื่นครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ โออิชิเดโออิชิเดโออิชิเด โออิชิเดすごい เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ เริ่มเป็ดแล้วครับ เขาให้ผมเยอะมากเลยข้าวที่นี่ อร่อยครับเขามี เก็บขยะกันข้างๆซอยครับผมก็มายืนกลางๆนี้ <laughs> ตรงนี้ครับ ไม่ได้ไม่อร่อยนะครับอร่อยมาก โอ้ยชีเดส แต่ได้ไม่มีน้ำซุปเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกเราไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อร่อยจริงๆครับ ต้องย้ายครับรถเก็บขยะมาแล้ว เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ที่เมืองไทยครับอยู่บนห้องนี้ครับ รถเก็บขยะมา ชาวต่างชาติเขาก็มาเช่าห้องเหมือนผมนะครับเป็นคนไม่ใช่คนไทยก็มาเช่าห้องเพราะเราจะพูดภาษาอังกฤษนะครับเราเป็นเซนเซ Good morning โอไฮโอ ผมว่าผมกลับไปกินกะเพราดีกว่าครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเขาไม่อยากคุยกับเราไม่นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่มีใครอยากคุยกับเราเลย เผ็ดครับเผ็ดครับแต่ว่าก็ ไก่ดาว เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ก็เหมือนนี่ครับไก่ก็ออกไข่คิดว่าไก่ออกลูกเป็นหมูหรือไงครับ ตับตับ หนึ่งดอก ไม่กำใช่ไหมครับผมก็ไม่กำเหมือนกัน กินเข้าไปเยอะๆครับจะได้เป็นพลังงานจะได้ไปสอนเด็กๆได้ เราก็กลับห้องครับ ชีวิตเราก็ไม่มีอะไรครับไปทำงานแล้วก็กลับห้องแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ไปทำงานครับ วันไหนไม่ไปทำงานก็ไม่มีตังค์ครับผม สวัสดีครับพี่ ไว้เดี๋ยวผมจะทำกะเพราให้กินนะครับ 40 บาท ไม่แพงครับถ้าเป็นข้าวไก่เตอริยากิที่ญี่ปุ่นก็900 เยน ก้านตับแล้ว ราเมงเดี๋ยวนี้ก็800 700 เยน800 เยนครับแล้วแต่ร้านว่าเขาคิดเท่าไหร่ ก็ตอนผมอยู่ญี่ปุ่นผมก็ทำกับข้าวกินเองครับ มาม่าเป็นคนสอนผมทำกับข้าวเพราะว่า เราไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวย เราไม่ได้รวยครับ เรามีชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาเหมือนโดเรมอนครับทำงานมีเงินพอ จุนเจือแต่ละเดือน เราก็ต้อง รู้จักใช้รู้จักกินอย่างประหยัดแล้วเราก็ อยากที่จะ เป็นคุณครูครับเพื่อที่จะเป็นเซเซ จะเอาเรื่องความประหยัดเอาสิ่งดีๆมาสอนคนไทย มีเครื่องบินด้วยครับ น่ารักครับผมนั่งเครื่องบินมาผมคงไม่บินมาละครับ เมตามายากิ ไก่ดาวครับ ฟูโตมาเชื่อ กระเป๋าครับ ข้าวคืออะไรครับข้าวก็พับครับ คนเยอะแยะครับตอนนี้ตอนอยู่มหาลัยก็คนเยอะอยู่ตรงนี้ก็คนเยอะเมืองไทยคนเยอะจริงๆครับคนเยอะแต่ไม่มีใครคุยกับผมพอผมพูดอย่างนี้เขาก็ไม่กล้าคุยกับผมเลยครับ แต่จะให้ผมพูดไทยผมก็พูดไทยได้คำเดียว คุ้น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 คู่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 คุ้นคุ้นคู่คู่คู่คุ้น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  เราให้กำลังใจปี้ๆเขาดีกว่าครับเราก็ เขาเก็บขยะเราก็กินข้าวครับ ผมรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้กลับ ทำไมเป็ดครับ ทำไมเป็ดครับเป็ดครับเป็ดมากเลย แต่อะไรผมหยุดกินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะเสียใจ ใจที่ให้เรา เอาให้ชาวต่างชาติกินชาวต่างชาติก็ต้องกินมันอร่อยคนไทยน่าจะไม่ค่อยเผ็ดแต่สำหรับชาวต่างชาติมันให้เยอะดีครับแต่ก็เผ็ดที่ญี่ปุ่นก็มีครับร้านที่ให้กินเยอะๆเพราะเขากลัวว่าเราจะไม่อิ่ม กินเยอะๆต้องอย่าลืมออกกำลังกายนะครับอย่างเกนโตะเซนเซเกนโตะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นไปไหนเดินตลอดเลยครับ เดินตลอดเลยครับคุณพี่เชิญครับเดินเลยครับ ตอนสมัยผมอยู่ที่โตเกียวผมก็เดินครับเดิน เดินครับเดินแต่อยู่เมืองไทยเริ่ม ผมใช้สิทธิ์ความเป็นอาจารย์ช่วยซื้อมอเตอร์ไซค์ครับเพราะมันไกลมากเดินไม่ไหวครับ ที่เมืองไทยมันไม่ได้สะดวกอะไรเหมือนญี่ปุ่น ผมขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาอยู่ตรงนี้มันก็มืดๆหน่อยเพราะว่ามัน ดึกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เงียบหน่อยครับผมชอบกินอะไรเงียบๆผมรู้สึกผมอยู่กับคนเยอะๆทั้งวันเลย ผมน่าจะกินไม่หมดครับแต่ผมจะพยายามเกนโตะสู้ๆครับ เกนโตะว่าเกนโตะจะ ทาเกดะเป็นนามสกุลครับเกนโตะเป็นชื่อจริง ถ้า ข้าสั่งเขาเรียกเขาจะเรียกเกนจังครับ เกนจังเหมือนชินจังนะครับ ชินจังดังมากเลยนะครับโดเรมอนก็ดังมาก ดาบพิฆาตอสูรก็ดังมากเลยครับอนิเมะของญี่ปุ่นก็ เป็นหนึ่งในการสร้างรายได้ประเทศญี่ปุ่นครับผม คนญี่ปุ่นทำหนังเก่งครับ Alice in Borderland ก็สนุกดีครับผมดูหมดเลยเพราะผมสมัคร Netflix ไว้ครับ One Piece ลูฟี่โซโล่ One Piece ลูฟี่โซโล่ โซโล่ซันจิซันจิ One Piece ผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ One Piece แล้วครับผมชอบดูอนิเมะผมไม่ชอบอ่านครับ ผมคิดถึงนาเบะ ซุปร้อนๆนาเบะแล้วก็มีอาซาฮีอร่อยอร่อยโอ้ย พูดแล้วก็คิดถึงโตเกียวครับ มากินกะเพราคนญี่ปุ่นมากินกะเพราในซอย ผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับ เรามาคนเดียวเรา อยู่คนเดียว ถ้ามีใครอยากอยู่กับเราเรามีใครที่รักเราจริงเราก็จะรักเขาครับ มีความสุขครับที่ กับชีวิตในทุกๆวันพยายามอย่าไปซีเรียสอะไรมากแล้วเราจะ มีชีวิต happy happy ก็ได้ทีเด็ด ทำหมดแล้วครับ ผมว่าผมซื้อกินก็ดีครับถ้าผมทำเองก็คงไม่อร่อย <laughs> ผมก็ทำได้ครับไข่ม้วนญี่ปุ่น นาโตะมิโซะ นาโตะเขาก็ซื้อทั่วไปครับแต่อาหารญี่ปุ่นที่ไทยมันแพงครับผมอยากประหยัดเงินเก็บเงินไว้ลงทุน อร่อยดีครับ ผม ไม่รู้ว่าผม ไม่ค่อยอยากเป็นโกดังครับผมอยากอยู่สงบสงบเงียบเงียบอย่างเงี้ยดีแล้วครับ ดีแล้วครับ เพราะผม ไม่ชอบคนเยอะผมอยากอยู่กับคนที่ผม ไว้ใจสมัยตอนเด็กๆ โอโนกะจังเป็นเพื่อนสมัยเด็กผมหมดที่อยู่ที่โตเกียวครับผมก็ เคยเป็นแฟนกันมาก่อนสมัยตอนอยู่ที่ เรียนมัธยมปลายแล้วเราก็แยกกันตอนมหาลัยก็มีความสุขดีครับ เขาก็เข้าใจเรา มีคนมา ขอโทษครับไปได้เลยครับครับคุณพี่ เราไม่ได้เป็นคนไทยครับเป็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น ผมเป็ดมากเลยครับเป็ด ผมพ่นไฟนะครับ ผมพ่นไฟได้ครับ ถ้าสับไปรูปภาษาไทยก็ เป็ดที่หายเลย ที่หายที่หายเลยที่หาย คนญี่ปุ่นเป็นคนมีระเบียบแล้วก็มีมารยาทแล้วก็ตรงต่อเวลาครับ เป็นคนตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลาครับแล้วก็ขยันทำงาน ครับคนขี้เกียจก็มีครับคนขยันก็มีผม ป้าปะสอนเสมอครับให้ผมขยันทำงาน ถึงป้าปะจะขี้เมา ดูบุหรี่ขี้เหล้าเปโกไม่ค่อยมีดูไม่ค่อยดี เขาก็สอนให้ผมรู้จักขยัน ผมก็จะเอาสิ่งดีๆส่วนสิ่งไม่ดีผมก็จะทิ้งไปครับผมก็มองไม่เห็น ไปก็เท่านั้น ผมก็ไม่ อยากอยู่คนเดียวมากกว่า อยากอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่ ผมก็อยากมีคนที่รักอยู่ด้วย แล้วผมก็รู้สึก อยากมีเขาใน เวลาที่ ผมมีผู้หญิงที่ผมรักผมก็อยากอยู่กับเขาในทุกๆวา ฮัลโหลฮัลโหล เขาเป็น tourist ครับ tourist ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งครับไม่เก่ง ผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดกับฝรั่งเหมือนกันเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะไปพูดกับเกนโตะเซนเซเดี๋ยวเซนเซเนี่ยจะไปพูดกับ ฝรั่งนะครับ ภาษาอังกฤษคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับเพราะว่า เรามี โรมันจิอยู่แล้ว พวกเราใช้โรมันจิคุยกัน โรมาจิคุยกัน ตอนผมเรียนภาษาไทยผมก็เขียนเป็นโรมาจิแล้วผมก็เอามา เทียบกับภาษาไทยแล้วผมก็เป็นเอาหนังสือภาษาอังกฤษในนี้ครับ เอามาสอนให้เด็กไทย เด็กไทยสมัยนี้เก่งครับพูดภาษาอังกฤษเก่ง ผมเปรียบมากเลยครับ เขามีน้ำตาลด้วย เขาใส่ อายิโนโมโตะลงไปด้วย ผมไม่ไหวแล้วครับしまった。する。大丈夫、大丈夫、大丈夫です。けどさ、けど、大丈夫、大丈夫、大丈夫。大好き、大好き。ผมกินหมดแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ ที่ให้ผมกิน เดี๋ยวผมไปทิ้งที่ห้องนะครับ เรื่องแฟนผมยังไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่ครับผมยังอยาก เที่ยวอยากสนุกคนเดียวอยู่ครับผมยัง ไม่ค่อยอยากมีความคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ครับเราอายุยังน้อยครับเราอายุ24 ปี เราก็ยัง เด็กๆอยู่เรา ก็ยังอยากที่จะเที่ยวอยากใช้ชีวิต เพราะหลังมีครอบครัวแล้ว ผู้ชายญี่ปุ่นจะต้องเอาเงินเดือนให้ภรรยาทั้งหมดเลยครับแล้วภรรยาก็จะให้เงินใช้เป็นเดือนเป็นวันๆครับซึ่งมันน้อยมากเลยครับคนญี่ปุ่นเขาก็มีปัญหากันคือเขา เป็ดครับ ผมเป็ดครับเกนโตเป็ด สุดๆได้จุดเลย คือผมอ่ะ โคยผมพูดมากเลยใช่ไหมขอโทษนะごめんなさいごめんなさい皆さんごめんなさいごめんごめんผมพูดมากแบบผมก็ทำรายการไม่เป็นครับผมก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยของผมเนี่ย เดี๋ยวผมกลับเขาก็บ่นกันครับเรื่องที่ไม่มีเงินกินเขาอยากกินเหล้าเยอะๆแต่ภรรยาเขาก็ห่วงสุขภาพของสามีครับกลัวจะอยู่กับลูกไม่นาน ทุกคนเขาก็เป็นห่วงกัน ทุกคนเขาก็ไปห่วงสุขภาพแหละครับ คนเรามีสามีมีภรรยาคนเดียวเราก็รักเดียว เราก็ไม่อยากให้เขาไปอะไรไป บุหรี่กับเหล้าเขาก็ ไม่อยากให้โค ภรรยาเขาก็ไม่อยากเพื่อผมเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่อยากให้สามี กินเหล้าเยอะครับเขากลัว ว่าจะสุขภาพเป็นไม่ดีครับ เดี๋ยวผมกลับห้องก่อนนะครับ ครับ มีวินมอเตอร์ไซค์กันแก๊ปด้วย แต่ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ย เพราะผมเช่าห้องไว้ครับผมไปก่อนนะ นี่ผมต้องวิ่งพูดอีกแล้วใช่ไหมว่าเดินตามผมมาด้วยสิ สวัสดีครับ เรากลับขึ้นห้องกันครับ ตามแค่นั้นแหละเขาก็เช่าห้องเหมือนเรา สวัสดีครับขอบคุณนะครับ皆さんありがとうございます。さよなら皆さんบ๊ายบาย
It's from the trees and clouds and long breeze till the morning comes love.
ผมลืมกล้องอีกเกนโตะนี่ขี้ลืมจริงๆครับเกนโตะชอบวิ่ง วิ่งและออกกำลังกายและสุขภาพดีครับ
Boy, it's like a journey to the green land until the morning comes. Love, love. Say hello, la la la, sha la la la. I'm dreaming of you, Dubai, Dubai. You're dreaming of me. I promise you.